นี่หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาชมประเพณีโบราณเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นประเพณีโบราณนะคะ ในการห่อบาตรให้กับนาคนะคะ พี่น้องนะคะ ในการห่อบาตรให้กับนาคเนาะก็สิมีดอกไม้ธูปเทียนข้าวต้มนะคะ พี่น้องข้าวต้มขนมค่ะพี่น้องนะคะ ของที่เป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับนาคเฮาเนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาค่ะ เตรียมทำการห่อบาตรเดี๋ยวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์จะพาเบิ่งการห่อบาตรค่ะพี่น้อง คนห่อบาตรถ้าบ่มีฝีมือในการห่อหรือบ่มีการเรียนรู้มาจะห่อบาตรบ่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ พามาชมการห่อบาตรนะคะ วันนี้ เป็นบุญประเพณีโบราณเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ
จะเป็นอย่างว่าออกไป
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาพาชมการห่อบาตรให้นาคกันนะคะ ทุกคนว่าห่อออกมาให้เป็นรูปนาคนั่นเป็นแนวใดเนาะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะมาพารับชมกันค่ะพี่น้อง
พ่ออยู่บ่พ่อ
อันนั้นเพิ่นจับฝ้ายนะคะศิริพรก็เป็นครั้งแรกค่ะพี่น้องในการมาชมการห่อบาตรนะคะ พี่น้องเป็นครั้งแรกนะคะเพิ่งเคยเห็นคือกันค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเนาะพี่น้องนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งการห่อบาตรค่ะหลายๆคนก็อาจจะบ่ทันเคยเห็นวิธีการห่อนะคะมื้อนี้เฮาได้เบิ่งแบบเต็มอิ่มเลยล่ะค่ะพี่น้องการห่อบาตรนะคะก็คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิธีการห่อบาตรเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเบิ่งอุปกรณ์นะคะว่าครบหรือเปล่านะคะ พี่น้องคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เขามารับชมคลิปนี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ